เหนื่อยแล้ว ไหนบอกให้แม่ไปรอที่บ้านเลย
มือกลับมา มือกลับมาลูก
เอามือขึ้นบอกวิธีเวลาเหนื่อยบอกลูกเอามือขึ้นยังไง โชว์เอามือขึ้นอย่างนี้เอามือขึ้นเหมือนพ่อเออ โอ้เก่งมากเลยไปกับแม่ไหม
ไม่ไป
โอ้โหใจยังสู้อยู่เก่งมากเลย
มือขึ้นอย่างนี้โชว์เลยมือขึ้นอย่างนี้
เอามือขึ้นดิลูกเออมือขึ้นหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆ
หายใจเข้าลึก
เออโห
ๆมานี่มานี่
น้องชิน
นี่ทีนี่มีอีกเหรอ
ไปอีกเหรอ ไปเดี๋ยวแม่ขับรถตามกับน้องชิน
พ่อหนูตาย
นูตาย ไป
แม่
ครับถ้าเหนื่อยก็พักนะเวลาเหนื่อยให้ยกมือขึ้นแล้วหายใจเข้าลึกๆนะลูกครับไปลูกไปมันเหม็นมันเหม็นป่ะ ไป